สวัสดีนะครับผมทุกคน วันนี้คุณอยู่กับผมเองไอ้โคจิคุงนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับนักกล้องของผมเองนะครับคุณโยฮันเลเบลวันนี้พวกเราสองคนจะเอาชีวิตรอดใน Backroom กันนะครับผมเกมที่มันชื่อว่า smiler den นะครับผมร่วมเป็นกำลังใจกับพวกเราได้เลยนะครับผมเอาล่ะคืนนี้หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการดูก่อนนะครับผมว่าบล็อกเฟซที่ทำงานยังไงสามารถหันหลังดูข้างหลังได้ครับผมว่าใครเข้ามาหาข้างหลังผมนะครับผมแล้วก็มีแผนวงกล้องอะไรแบบมาตัวนี้เป็นกล้องนะครับผมก็ไว้ดูสอดส่องเรื่องราวต่างๆนะครับผม ก็มันก็มีห้องต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเป็น task นะครับผมเอาไว้ทำงานนะครับผมส่วนความคืบหน้านะครับผมจะส่งอีเมลนะครับผมก็ส่งไปเลยนะครับผมว่าทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับผมมันใกล้เสร็จแล้วผมโอเคเสร็จแล้วนะครับผม ก็ ไม่มีใครมาโจมตีผมนะครับผมก็ถือว่าโอเคไปนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน backroom เป็นตัวเหี้ยอะไรบ้างนะครับผมประสบการณ์การเข้า backroom ครั้งแรกของผมนะครับผมคุณคิดว่าไงครับคุณโยฮันเลเบิร์ตนะครับผม โอเคดูเหมือนว่าคุณโยฮันโรเบิร์ตจะไม่อยากจะตอบคำถามผมไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมใช้ชีวิตได้นะผมโอ้โหผมโดนตัวเหี้ยอะไรโจมตีไม่รู้นะครับผม เริ่มงานวันแรกผมก็โดนอีผีกองกอยเล่นเลยนะครับผมแต่ก็ช่วยนะครับผมคนเกิดมาหล่อก็อย่างนี้นะครับผมต้องมีสาวๆมาติดตึมอยู่นะครับผมก็นี่เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการทำงานนะครับผมซึ่งมันไม่จำเป็นสำหรับผมเพราะฉะนั้นก็ทิ้งไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะมาตอนไหนแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มจะ เริ่มงงแล้วเหมือนกันว่ามันไม่รู้มันจะมาตอนไหนแล้วเมื่อกี้กูตายได้ไงกูก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่สิ่งเดียวที่รู้นะครับผมตอนนี้ก็คือผมต้องทำการดูไปเรื่อยๆครับผมเหมือนว่าจะถ่ายรูปได้นะครับผม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงเอากล้องผมพังเลยเนี่ยมันพังได้ไงเนี่ยโอเค อัพเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมกล้องผมพังผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่มีตัวอะไรมาเข้าหลังผมใช่ไหมครับผมก็ ในเมื่อไม่มีอะไรผมก็คงต้องกลับทำงานต่อแล้วนะ ก็จะ ควรทำที่อะไรอย่างแรกดีวะทำทาสก่อนแล้วกันก็ไม่รู้ว่าทำที่อะไรได้นะ ทำไปเฮ้ย ผมโดนกองกอยเล่นงานอย่างนี้นะครับผมฉากนี้ผมคงไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกมั้งเพราะมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผมแต่ว่าฉากนี้นี่แหละต้องเซ็นเซอร์ตอนนี้ผมกับรุ่นพี่โลฮันมีแผนที่จะจัดการกับอีดอกนี้แล้วนะครับผมโดยที่พวกเรานั้นจะทำการปิดประกบซ้ายประกบตัวมันแล้วจัดการเลยนะครับผมนี่แหละคือแผนของเรานี่อาจจะเป็นคลิปที่ยาวสักหน่อยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเราทำคลิปสั้นมาแล้วมันก็ยอดวิวอุบาทชาติหมากเราก็เลยลองทำคลิปยาวดูก็ไม่รู้ว่ามันจะอุบาทชาติหมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมผมก็คิดว่าก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับผมเกมเป็ดนี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเฟรดดี้หรอกนะครับผมซึ่งผมก็เคยชนะมาแล้วผมซึ่ง ก็มันก็เป็นเกมโง่ๆนะครับผม ที่ผมแบบ ตบเตียนไปนะครับผมแล้วก็แค่ต้องจู๊ผีล้มไม้ครับผมแบบไม่มีอีโก้ครับผม ก็ผู้เหี้ยอะไรของกูเนี่ยไม่มีประโยชน์กูเลยจริงแล้วผมควรจะตั้งชื่อรายการนี้ว่ารายการเสี่ยงต่อความปลอดภัยของช่อง ซึ่งเราจะมาเล่นเกมที่ทำให้ช่องนั้นมีโอกาสบินขึ้น ซึ่งมีคนดูอยู่ประมาณ 355 คน ซึ่งไม่คาดว่ามันก็น่าจะหายไปอีกไม่ช้า ถ้าเกิดผมยังทำอย่างนี้ต่อไป ซึ่งผมไม่สน ผมไม่เข้าใจนะครับผมว่ากล้องมีมาทำครัวอะไรเพราะในเมื่อผมยังไม่เห็นตัวเหี้ยอะไรสักตัวเลยครับผม นอนประดับหรือเปล่าเอากล้องผมพัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับผมทำไมกล้องผมพังเนี่ย What the fuck แล้วซ่อมยังไงอ๋อกดค้างกดค้างเป็นการซ่อมนะครับผมก็ไม่มีอะไรอยู่ดีนะครับผม ว่าไงคนสวยสนใจถ่ายรูปหน่อยไหม อ้าวหายดูอ่ะหายไปเลย ไม่อยู่แล้วไปแล้ว คุณรู้ไหมครับว่าก่อนที่พี่โยฮันจะกลายมาเป็นคนถือกล้องให้ผมเขาเคยเป็นนักเต้นเท้าไฟมาก่อนนี่นะครับผมนี่คือภาพที่ผมใช้มือถือถ่ายได้ครับผมเป็นภาพของพี่โยฮันที่กำลังเต้นอยู่ใน บาร์แห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ที่ดังมากเลยครับผมเขาเต้นด้วยท่า เซ็กซี่ของเขานะครับผม <laughs> เรื่องที่สุดยอดมากเลยนะครับผม โอ้ยเหี้ยดอกไอ้สัตว์ผมตายไปไหนแล้วผมยังอยู่ที่คืนที่หนึ่งอยู่เลยให้ตายเถอะเอาล่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย bonus screenshot เฮ้ยรู้สึกว่าผมเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นในคนแล้วสิผมเจอตัวละคร spoil เนี่ยให้ตายเถอะ ก็ตอนนี้ผมก็คงต้องกลับมาทำคลิปต่อเลยนะให้ตายเถอะหลังจากที่พักผ่อนไปนานพอสมควรก็ถึงเวลาที่เราต้องมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันนะครับผมที่เกี่ยวกับเกมเพราะว่าเราลงคลิปที่อะไรก็ไม่รู้ลงไปก็ว่าเสียงกูไม่เหมาะกับการอัดเกมว่ะ
สวัสดีค่ะเชดวงสีสวัสดีครับผมไก่ทองพะเยาเดชหรือเรียกสั้นๆน้องยองนะครับวันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเรื่องไวรัลที่เกิดขึ้นในTikTok ช่วงนี้นะครับผมนี่คืออะไรนะครับผมรูปนี้นะครับผม รูปของ นักเต้นเท้าไฟนะครับผมที่ตัวสีดำนะครับผมซึ่งมันไม่ดีมากเลยนะคะฉันไม่ชอบสิ่งนี้เลยคือแบบว่าคือฉันไม่ชอบแบบนี้เลยค่ะทำไมเสียงมึงเหมือนมิกกี้เมาส์เลยวะทำสติกูเป็นแบบมึงเลยนะอีดอกก็สาเหตุแรงจูงใจในการกระทำน่าจะเกิดจากการที่เขานั้นดูสื่อเฟอร์รี่มากเกินไปนะครับผมสำหรับใครที่ป่วยหรือเป็นอาการทางจิตใดๆก็สามารถมารักษาได้ที่โรงพยาบาลนี้นะครับผม prime.net นะครับผมสามารถมารักษาได้ครับผมมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณพรามแล้วคุณเอเลียนเอ็กนะครับผมไก่สองหนุ่ม easy ว่ะกระจอกแตกย่อยเหี้ยเดี๋ยวกูต่อยมากเลยเด็กเหี้ยคือทุกคนครับตอนนี้ช็อตมากเป็นใจมากเลยนะครับผมคืออีดอกนั้นมันนอนแผ่ร้องแอผมเดี๋ยวผมกับพี่โยฮันจะทำการล้อมไปตะครุบมันนะผมเหมือนกับเหยื่อกินเสือ
เฮ้ยนี่พี่ทำอะไรเนี่ยรู้ไหมนี่มันเวลางานเนี่ยถ้าจะเงียนก็ไปข้างนอกไปนอนอุตส่าห์วางแผนกันมาเสร็จสิบปีทำไมถึงทำตัวอย่างนี้ทำไมถึงเป็นคนที่อารยะได้ทำโบราณนี่กันอะไรนี้เนี่ยไปได้หายไปเลยไม่ได้ต้องการอยู่แล้วอีนี่อะไรก็ข้อมึงเนี่ยฮะน่ารำคาญที่ผายเลย เฮ้ยทำไมวัยรุ่นไม่เปิดเผยความลับคนอื่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ยปิดแม่งเลยสงสัยต้องทำการคุยกันสักหน่อยละ พี่พวกเราเป็นพี่น้องกัน ไม่ว่าจะแตกหักกันแค่ไหนก็จะกลับมาเป็นพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่ง ผมกับพี่โยฮาเลนเบิร์ส and โคจิ 100 year forever เพราะฉะนั้นเรามาทำการจบเกมที่ไร้สาระนี้กันเถอะ ผมกับพี่จะชนะเกมนี้ไปด้วยกัน เอาล่ะงั้นเรามาเคลียร์เกมโดยที่ไม่ต้อง continue กันเลยดีกว่า นี่คือรอบสุดท้ายของฉัน นี่คือศึกตัดสินของเรา ฉันจะไม่แพ้หรอกนะ เพราะฉันมีคนที่คอยช่วยฉันอยู่เสมอ และเขาคนนั้นเป็นคนที่ฉันนับถือมากที่สุดยังไงไม่เหมือนกับแกที่ไม่มีใครเลย ฉันจะจัดการแกแล้วฆ่าแกทิ้ง เฮ้ยแกรู้ว่าของจริงและใครคือของแกและจะทำการจัดการแกซะ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า แกเนี่ยนะไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกหรือพี่ชายมันแกนะ แค่ทำแค่นี้มันไม่ช่วยอะไรแกหรอกหน่อยแกก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดีแต่แหละแกไม่มีทางที่เอาชนะฉันได้เด็ดขาดแกนะแกช่างเป็นคนที่คือลือจริงๆเลยเนี่ย
มันไปไหนแล้ววะเนี่ยให้ตายเถอะเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้อยู่เลยตรงนี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ยหวังว่าจะไม่อยู่ข้างหลังใช่ไหมไม่โอเคคือกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าข้างหลังนี้ไม่ทำเหี้ยอะไรกูยังไม่เห็นมันเหี้ยอะไรเลยแม่งทำซะกูลืมเสียงไอ้นะโคจิลืมเสียงเลยว่าสวัสดีสวัสดีครับทุกคนอย่างนี้เปล่าวะ
ไม่น่าใช่วะน่าจะเป็นอย่างอื่นโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวกูเล่นเองเอาละไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายวันนี้เราจะมาพังศาลพระพุทธรูปมันเองมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่นี่เองอีดอกทองกูจะฆ่ามึงทิ้งซะตายเหี้ยและก็ไม่ต้องเจอกันอีกขอให้โชคดี
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้ผมไอโคจิโคถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดผมนี้คือ quest สุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดผมสามารถทำเสร็จผมจะสามารถเอาชีวิตรอดจากอีดอกนั้นได้นะครับผมทุกคนแล้วล่ะแล้วมาช่วยให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับผมทุกคนทุกคนจะรักคลิปนี้กันนะครับผมทุกคนผมกับพี่โยฮันจะมากลับมาอีกครั้งนะครับผมทุกคนแล้วผมว่าพวกเรานั้นจะช่วยกำลังใจให้พวกเรานั้นรอดไปและอยู่เป็นวันและเยี่ยมไฟวะ
ออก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 ดิง่ายวะให้เด็กอนุบาลเล่นเถอะนะอย่างเงี้ยไม่ต้องให้กูเล่นเถอะ
เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมว่าคืนที่สองมันมีอะไรบ้างนะครับผมทุกคนเพื่อผมกับพี่โยฮันจะได้มักเขาจะกลายเอาชีวิตรอดในนั้นนะครับผมทุกคนเอาล่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการทำชาร์จแล้วเช็คกล้องไปแล้วด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เองโอ้ดีเป็นสาวน้อยมาทำอะไรไม่ใช่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยมาออกกำลังกายตรงนี้ด้วยมันแซ่บแซ่บเลยให้ตายเถอะทำไมเพิ่มนาทีอะไรได้ขนาดนี้เนี่ยผมจะเอาเวลาไหนไปทำ task นี่ให้ตายเถอะแต่เดี๋ยวนิดเดียวมันก็เสร็จแล้วนะครับผมทุกคนไม่ต้องห่วงครับผมไม่รอช้าผมได้ทิ้งอะไรมากมายจากการได้ไข่คืนแรกนะครับผมทุกคนจึงทำให้คืนสองผมนั้นสามารถทำ task และผ่านภารกิจได้อย่างไวว่าไวครับผมเอาล่ะเหลือไม่มีอะไรให้ผมแล้วเธอไปทำอะไรตรงนั้นนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคงต้องปล่อยเธอไว้ได้แล้วนะครับผมหายไม่ติดด้วยสงสัยตัวอีกห้องหนึ่งนะครับผมทุกคนโอเคโอเคหายไปแล้ว ไม่รู้จะทำไงดีนะครับผมทุกคน กล้องผมพังนะครับผมทุกคนพัง2แคมเลยคุณคงต้องซ่อมมานะครับผมทุกคนก็พูดหาแต่คลิปไอ้เปรตนี่ผมใช้เวลาทำนานชีพหาอะไรก่อนจะได้เวียนไปไกลๆสักเตือนเลยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเรามันจะเสร็จแล้วนะครับผมได้ชนะแล้วไม่ยากหรอกผมว่าเกมนี้มันง่ายสำหรับผมนะแต่ผมในการชนะมาหนึ่งรอบมันก็ทำให้ผมเรียนรู้อะไรไปอย่างเนี่ยแต่นะครับผมทำให้ผมมันสามารถผ่านเกมนี้ได้อย่างง่ายได้นะครับผมทุกคนโอ้เกมเมอร์นะครับผมเอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาผมตายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่แนะนำให้ทำการเปิดเสียงดังนะครับผมเพราะไม่อาจจะรุมกระทืบได้ผมไม่ได้ทุกอย่างจบจากการใส่โค้ดไปครับผม งั้นก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมทุกคนฝากไว้ท่าเทพของผมด้วยนะ